อนิเมะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ตอนที่ว่ากันว่านะครับมีคนทำเยอะลงทุนเยอะนะครับและดีกว่าตอนที่แล้วแน่นอนเรามารีวิวกันดีกว่านะครับว่าดีสมคำล่ำลือหรือเปล่ากับการเปิดตัวนะครับลูฟี่ร่างเกียร์ห้าสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนะครับสำหรับลูฟี่ร่างเกียร์ห้านะครับกับอนิเมะในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง นะครับถามว่าทำไมนะครับถึงมาพูดในคลิปนี้เป็นเพราะว่านะครับไอ้ก่อนหน้าเนี่ยตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด เป็นการเปิดตัวลูฟี่ใช่ไหมซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็มีกระแสนะครับทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับก็คือกระแสไม่ดีก็จะบอกว่านะครับสำหรับวันพีชอนิเมะในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด นั้นงานเผามากๆเลยนะครับซึ่งก็นานาจิตตังละกันนะครับว่าจะชอบหรือไม่ชอบนะครับแต่นะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คืออนิเมะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง นั้นนะครับมีการโปรโมทมาก่อนหน้านี้ว่าเป็นตอนนะครับที่รวมทีมงานมาเยอะมากๆแล้วก็มีการใช้เงินทุนหรืออะไรต่างๆนะครับที่เยอะด้วยจึงทำให้นะครับตอนนี้ถ้าพูดถึงจะเป็นตอนที่ดีที่สุดของการเปิดตัวเกียร์ห้าก็คงจะเป็นตอนนี้นี่แหละวันนี้นะครับผมเลยไปดูแล้วก็มารีวิวนะครับว่าสรุปแล้วมันดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะครับหรือยังไงนะครับแย่กว่าเดิมอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มเหมือนเดิมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณก็สำหรับอนิเมะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง นะครับช่วง สองถึงสาม นาทีแรกเลยเนี่ยเราจะเห็นว่านะครับมันจะเป็นอนิเมะช่วงเดียวกันนะครับกับไอตอนที่แล้ว หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด นะครับซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยเอาภาพเก่ามาซ้ำใช่หรือเปล่าแน่นอนนะครับมันคือการเอาของเก่ามาซ้ำนะครับแต่มันเป็นการซ้ำแบบมีเหตุผลด้วยความที่ว่านะครับอนิเมะวันพีชเนี่ยมันฉายลงทีวีใช่ไหมซึ่งปกติแล้วทีวีเนี่ยเวลาแบบว่าเริ่มต้นตอนใหม่เขาจะมีการฉายซ้ำแบบนี้อยู่แล้วนะครับหรือมีการพักเบรกโฆษณามาเบรกใหม่ก็ส่วนใหญ่จะฉายซ้ำนะครับก็ตาม step ทีวีเหมือนสมัยก่อนเด็กๆเนี่ยที่เราดูช่องเก้าอะไรแบบเนี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้นั่นแหละครับก็คือจะมีการฉายซ้ำนะครับซึ่งถามว่าผมชอบหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ชอบนะจะซ้ำทำไมนะแต่ก็มันก็เป็นระบบของทีวีนะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราต้องเข้าใจเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับมันก็ต้องเป็นแบบนี้แต่พอมาเข้าเนื้อหานะครับเอาแบบเนื้อหาจริงๆละกันของอนิเมะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ถ้าเทียบละกันนะครับว่าแตกต่างนะครับจากอนิเมะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด หรือเปล่าอย่างแรกที่ผมรู้สึกได้นะครับก็คือในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง นั้นจะไม่ค่อยมึนงงนะครับหรือภาพตัดไปตัดมานะครับเหมือนกับอนิเมะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับโอเคมันจะยังแบบเร็วๆอยู่แต่ก็ไม่ได้เวอร์นะครับเหมือนตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด ที่อันนั้นเนี่ยดูแทบไม่รู้เรื่องเลยนะครับอันนี้จะ soft ลงค่อนข้างมากนะครับแต่ผมบอกก่อนนะครับว่ามันไม่เกี่ยวนะว่าที่คนไปบ่นไปในตอนที่แล้วใช่ไหมแล้วเขาจะมาปรับเปลี่ยนในตอนนี้แน่นอนมาปรับเปลี่ยนไม่ทันอยู่แล้วนะครับอันนี้เขาก็คงตั้งใจอยู่แล้วล่ะให้เป็นแบบนั้นส่วนไอตอนที่แล้วเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการเปิดตัวลูฟี่ร่างเกียร์ห้าด้วยเขาต้องการให้ทุกคนนั้นรู้คอนเซปต์แหละครับว่าลูฟี่ร่างเกียร์ห้ามันต้องประมาณเนี่ยสับสนวุ่นวายมั่วๆซั่วๆเป็นแบบว่าสิ่งมีชีวิตนะครับที่มันไร้สาระที่สุดนะครับมันก็เลยออกแบบมาเป็นแบบนั้นแต่พอมา หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง นะครับจะเห็นว่ามันก็โอเคยังได้สาระเหมือนเดิมแต่ว่าดูง่ายขึ้นนะครับย่อยขึ้นง่ายนะครับอันนี้ไม่รู้คิดไปเองคนเดียวหรือเปล่านะแต่โดยส่วนตัวที่ผมดูโอเคดีขึ้นในส่วนนี้สำหรับผมนะผมไม่ลายตาและดูรู้เรื่องขึ้นเยอะเลยส่วนเรื่องงานภาพนะครับพูดถึงความสวยงามแล้วกันนะครับถามว่าดีกว่าตอนที่แล้วหรือเปล่า หนึ่ง พันเจ็ดสิบเอ็ด โอเคสำหรับผมนะผมว่าดีกว่านะครับภาพสวยกว่าแต่นะครับไม่ได้แบบว่าโอ้โหสวยเวอร์วังอลังการหรือนะครับโดดเด่นมากกว่าทุกตอนนะครับเท่าที่มีวันพีชมาผมว่าบางตอนในภาควาโนนั้นยังสวยนะครับมากกว่าตอนนี้เลยด้วยซ้ำนะครับผมก็เลยให้เกรดเฉลี่ยแล้วกันว่าก็อยู่ในระดับที่มันดีแล้วกันนะครับแต่ก็ไม่ได้เทพเวอร์วังอลังการอะไรนะครับอย่างที่ทุกคนนะครับหรือผมเองคาดหวังนะครับแต่ก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นได้จากตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานภาพงานเคลื่อนไหวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ดูเส้นบิดๆเบี้ยวๆนะครับที่ในตอนที่แล้วเนี่ยหลายคนจะบ่นว่าเฮ้ยนี่มันคืองานเผาหรือเปล่านะครับแต่ถ้าผมเทียบจากตอนนี้นะมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับซึ่งในตอนนี้เขาบอกว่าเป็นตอนที่ทำให้มันดีใช่ไหมเท่ากับว่านะครับไอ้ที่เราเห็นในเส้นบิดๆเบี้ยวๆอะไรพวกนี้เนี่ยผมว่าเป็นความตั้งใจของทีมงานอนิเมะนะครับซึ่งผมก็พูดไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วแหละครับว่ามันน่าจะเป็นความตั้งใจนั่นแหละที่เขาต้องการให้ลายเส้นเป็นแบบนี้นะครับให้มีความบิดๆเบี้ยวๆนะครับมีความแบบว่ายุ่งเหยิงละกันตามสไตล์ลูฟี่ร่างเกียร์ห้ามันเป็นคอนเซปต์ของร่างเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าไอ้ลูฟี่ร่างเกียร์ห้าถ้าใครชอบแม่งก็ชอบไปเลยถ้าใครไม่ชอบก็คือไม่ชอบด้วยคอนเซปต์ของร่างนี้นะครับมันจะ feeling แบบนี้แหละมั่วๆนะครับไร้สาระไปเรื่อยมีความแบบว่าไม่ได้จริงจังอะไรนะครับเทียบกับร่างอื่นนะครับร่างเกียร์สี่หรือเกียร์สามอ่ะก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ความชื่นชอบละกันซึ่งถ้าผมนะที่ผมพูดไปนะครับก็คือย้อนกลับไปแว็บแรกที่อ่านมังงะเนี่ยไม่ได้ชอบลูฟี่ร่างเกียร์ห้านะเพราะผมรู้สึกว่ามันไร้สาระเกินไปแต่เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆนะครับก็เริ่มชินแล้วกับลูฟี่ร่างเกียร์ห้าพออนิเมะเป็นแบบนี้ตรงตามมังงะต้นฉบับก็รู้สึกโอเครู้สึกดีนะครับอย่างน้อยๆนะครับก็มีการเคารพต้นฉบับและฉากหนึ่งที่ผมชอบนะครับฉากที่ลูฟี่นั้นก็คือถูกไคโดแดกเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ลูฟี่นั้นนะครับก็พยายามที่จะออกมาผมว่าอันนี้เนี่ยเขาทำมาค่อนข้างดีนะโอเคงานภาพอาจจะไม่ได้เทพเวอร์วังอลังการอะไรแต่ผมว่าเขาตัดฉาก movement ต่างๆหรือว่ามุมกล้องต่างๆที่เขาทำนั้นทำได้ค่อนข้างดีเลยนะทำให้เรารู้สึกเลยแหละครับว่าไอ้ลูฟี่เนี่ยมันบ้าจริงๆเลยนะทำแต่สิ่งแต่ละอย่างนะครับที่มันเหนือมนุษย์เหนือมนาไปหน่อยแล้วก็อีกฉากหนึ่งนะครับฉาก signature ละกันของลูฟี่ร่างเกียร์ห้านะครับก็คือฉากทำตาถลนออกมาคือตาถลนออกมาแล้วคนอื่นก็จะถลนตามนะครับสำหรับฉากนี้เนี่ยโดยส่วนตัวนะผมดูมังงะเนี่ยผมแม่งโคตรไม่ชอบเลยผมว่ามัน เขาเรียกว่าไงนะมันเป็นความแบบลูนี่ตูนเกินไปคือออกแนวแบบหลุดธีมวันพีซเกินไปหน่อยนะครับแต่พอเป็นอนิเมะนะครับกลับชอบตรงนี้มากกว่ามังงะอาจจะเป็นเพราะว่านะครับเห็นมาแล้วไงก็เลยไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือว่ารู้สึกอุ้ยมันแบบว่าอะไรแบบนี้วะเนี่ยและด้วยความที่ว่าเป็นภาพเคลื่อนไหวมันก็เลยดูเหมาะกว่ามังงะมันก็รู้สึกโอเคดีขึ้นนะครับสำหรับลูฟี่นะครับในการทำตาถลนแต่นะครับถ้าให้ผมพูดตรงๆนะครับส่วนส่วนตัวก็ไม่อยากให้ลูฟี่ทำอะไรแบบนี้หรอกถึงแม้มันจะดูเข้ากับลูฟี่นะครับว่าอะไรทำอะไรบ้าๆแบบนี้นะครับแต่บางทีแล้วอะไรที่มันหลุดโลกเกินไปนะครับมันก็ไม่ได้ดีมากมายขนาดนั้นแต่โอเคก็เคารพต้นฉบับนะครับเมื่อมีการทำแบบนี้ถือว่านะครับอนิเมะนั้นก็ทำมาได้ดีนะครับเคารพต้นฉบับเลยแล้วก็ฉากหนึ่งนะครับที่ผมชอบด้วยนะก็คือฉากที่ลูฟี่วิ่งนะครับแล้วก็วิ่งไปในการจะโจมตีเข้าใส่ไคโดใช่ไหมซึ่งปกติแล้วผมพูดก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าเป็นอนิเมะเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำนะครับฉากแบบนี้กันเพราะว่านะครับทำฉากแบบนี้เนี่ยโคตรเปลืองเวลาเปลืองแรงนะครับแล้วก็งบประมาณสูงมากๆเพราะว่ามันจะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับแบบว่าเคลื่อนไหวเยอะๆยิ่งภาพที่ frame rate เยอะๆเคลื่อนไหวเยอะๆนะครับเป็นอะไรที่มันทำยากแล้วก็ปวดหัวนะครับทีมงานอนิเมะสุดๆเลยนะครับด้วยระยะเวลาที่มันจำกัดจึงทำให้ฉากนี้ผมชอบนะเขามีฉากที่ลูฟี่วิ่งไปนะครับถึงแม้ว่าภาพเนี่ยเอาจะออกแนวแบบเหมือนงานเผา แต่อย่างที่ผมพูดไปว่ามันไม่รู้ว่าเผาจริงหรือว่านะครับทีมงานตั้งใจทำแบบนี้แต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าทีมงานตั้งใจให้ทำแบบนี้เลยครับผมชอบนะฉากวิ่งไปมัน smooth มันลื่นมากๆเลยแบบว่าไม่ได้มีการตัดเป็นเฟรมเฟรมเฟรมนะครับไอเนี่ยมาแบบเนี้ยผมรู้สึกชอบนะครับเพราะว่าการ์ตูนเนี่ยถ้าเป็นแนวต่อสู้ผมก็ยังซื้ออยู่นะเรื่องนะครับเรื่องการเคลื่อนไหวภาพหรืออะไรต่างๆมันต้อง smooth แบบนี้แหละมีแบบกัดการเคลื่อนไหวไปมานะครับไม่ใช่ว่าตัดเป็นฉากๆสำหรับฉากนี้นะครับผมชอบเลยแล้วก็โอเคสุดๆแล้วก็ฉากที่ลูฟี่ต่อยไปที่หน้าไคโดนะครับอันนี้ผมแอบบ่นหน่อยนะมันจะมีการตัดแบบว่าต่อยเป็นสามช็อตใช่ไหมสามหรือสี่ประมาณเนี้ยก็คือต่อยแล้วต่อยอีกนะครับแต่จริงๆมันต่อยแค่หมัดเดียวนะแต่ให้เราดูหลายๆมุมอันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบนะผมว่าเออจริงๆมันก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้คุณรู้แหละอยากให้ดู Impact นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่ามังงะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าทำอะไรเยอะแยะอยากให้แบบมีหลายๆช่องเพื่อให้แบบว่าเวลามันครบกำหนดนะแต่ผมว่าจริงๆทำแค่ต่อยแค่ฉากเดียวก็พอแล้วคือพอทำหลายครั้งเนี่ยมันรู้สึกตลกมากเกินไปนะครับแต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ความชื่นชอบของบางคนนะเพราะว่าบางคนอาจจะชอบแบบเฮ้ยเห็นหลายๆมุมเห็นหลายๆฉากในการต่อยแต่ตัวผมนะครับเอามาฉากเดียวก็พอแล้วไม่ต้องหยิบมาหลายๆมุมอะไรขนาดนั้นแล้วก็จะมีฉากที่ลูฟี่ฟื้นพลังใช่ไหมอันนี้ผมก็รู้สึกว่ามังงะทำได้ดีกว่านะเมื่อเทียบกับอนิเมะนะครับโดยมังงะเนี่ยมันจะเห็นว่าลูฟี่นั้นโอ้กระลองนะเองจะตายไม่ตายแหละแน่นอนนะครับพลังหมดแล้วก็ฟื้นฟูพลังมาแต่อนิเมะผมว่าทำมาค่อนข้างแข็งไปหน่อยนะครับก็ถ้าเทียบกันแล้วกันนะผมว่าให้มังงะเนี่ยชนะไปในจุดนี้แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับช่วงท้ายๆตอนนะครับส่วนนี้เนี่ยผมชอบนะชอบงานสีคือเขาเกลี่ยสีได้ดีมากๆเลยนะครับสีแม่งเหมือนกับลูฟี่แม่งเป็นเทพเจ้าลงมาจากสวรรค์ปานนั้นเลยนะครับคือปรับแสงมาแบบลูฟี่โหเองเนี่ยเทพหรือเปล่าวะคือแสงมาปรับมาได้ดีมากๆเลยแล้วก็งานภาพช่วงท้ายๆทำมาได้สวยด้วยนะครับซึ่งได้ผมเดาเนี่ยก็คือไองานภาพช่วงท้ายๆเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนไหวเยอะแล้วไงมันแบบว่าฉากแช่นิ่งอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำภาพมาให้สวยทำภาพมาให้ดีนะครับซึ่งอันนี้แหละก็ถือว่าเป็นงานดีละกันที่เขาทำมาให้พวกเราได้รับชมก็สรุปแล้วกันนะครับสำหรับอนิเมะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง ดีหรือเปล่านะครับถ้าสำหรับผมนะทำมาได้ดีดีเกินคาดนะครับดีกว่าตอนที่แล้ว หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด แน่นอนแต่นะครับก็ไม่ได้แบบว่าโอ้โหภาพแบบเวอร์วังอลังการสวยที่สุดเท่าที่มีวันพีชมานะครับโดยส่วนตัวผมผมยังว่าเออไอตอนที่มีโซโลกับซันจิร่วมมือกันในการต่อสู้ที่ปะทะกับคิงกับควีนอันนั้นผมชอบมากกว่าไม่ว่าจะเป็นความ smooth หรือว่าเรื่องสีนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะมันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งละกันที่เราได้เห็นนะครับเกี่ยวกับลูฟี่ร่างเกียร์ห้านะครับแล้วก็ถ้าผมพูดถึงเนี่ยในตอนนี้ทั้งตอนชอบอะไรมากที่สุดที่ต้องตัดสินใจเลยนะครับผมพูดเหมือนเดิมนะว่าผมยังชอบการเคลื่อนไหวของลูฟี่นะครับร่างเกียร์ห้านะครับมัน smooth มากๆเลยนะครับเพราะอย่างน้อยๆนะครับเป็นการ์ตูนต่อสู้นะครับฉากต่อสู้ต้องทำมาให้ดีนะครับซึ่งสำหรับผมถือว่าทำมาได้ดีแล้วก็ไอ้พวกฉากที่ตัดไปมานะครับเร็วๆดูไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยอันเนี้ยดูรู้เรื่องเยอะขึ้นแล้วนะครับสำหรับผมก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับสำหรับตอนนี้แล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างนะครับก็จริงๆคลิปนี้เนี่ยการทำมาเปรียบเทียบเลยนะครับกับตอนที่แล้ว หนึ่งพันเจ็ดสิบเอ็ด นะครับว่าดีขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วทุกคนนั้นก็ลองคอมเมนต์มานะครับคิดว่าดีขึ้นหรือว่าแย่ลงนะครับหรือนะครับตามมาตรฐานก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันแต่ละคนนั้นมีความเห็นยังไงกันบ้างและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ